มากหลังจากที่เราเออหายจากการลงคลิปใน YouTube ไปเวลาสองวันนะทุกคนนะก็จะมา รีวิวท่อโบ้สวนดอกไม้นะผมหรือโบ้สระบุรีนะทุกคนนะก็จะทำการไปลิสซิ่งของทีมซิ่งมาทุกคนนะเออโอเสร็จก็จะเป็นภาพแบบนี้นะผมทุกคนนี่นะ ดูดินะเดี๋ยวจะมาอันนี้ให้ฟังก่อนนะทุกคนนะ นี่คือเสียงเดินเบานะทุกคนนะ โอเคต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมก็คือวันนี้ไม่มีอะไรมากหลังจากที่เราเออหายจากการลงคลิปใน YouTube ไปเวลาสองวันนะทุกคนนะเราก็จะมา รีวิวท่อโบ้สวนดอกไม้นะผมหรือโบ้สระบุรีนะทุกคนนะก็ เราได้ทำการไปลิสซิ่งของทีมซิ่งมาทุกคนนะเออเดี๋ยวเราจะมาทำการถอดท่อเดิมใส่แล้วก็เอามาลองใส่มันเออไม่ใช่ลองใส่เขาเรียกอะไรนะ เออ ชี้ทางว่าอยู่ไหนวะ เขาเรียก เอามา นั่นแหละรีวิวนั่นแหละทุกคนก็ เดี๋ยวใส่สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเจอกันนะทุกคนนะไป ก็ตอนนี้เราได้ถอดท่อเดิมไปแล้วนะครับแล้วเราทำการใส่มีเนียมอันนี้นะครับผมแล้วก็ถอดพักเท้าทั้งสองข้างออกก็ ไป โอเคครับหลังจากที่เราใส่ท่อโบ้เสร็จก็จะเป็นภาพแบบนี้นะครับผมทุกคนนี่นะ ดูดิ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเอ่อสตาร์ทให้ดูอีกทีนึงนะครับผมไป โอเคครับหลังจากที่เราได้ใส่เป็นที่เรียบร้อยเราจะมาเออเบิ้ลให้ฟังนะครับผมแต่ว่าน่าจะได้เบิ้ลแบบเล็กๆน้อยๆนะแล้วถ้าแบบเอาจริงๆจังๆเดี๋ยวค่อยไปอีกทางนะก็คือคูนาเลสซิ่งของเราเองนะเดี๋ยวจะมาอันนี้ให้ฟังก่อนนะทุกคนนะ นี่คือเสียงเดินเบานะทุกคนนะ นี่คือเสียงเดินเบานะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะไปเบิ้ลให้ฟังอีกทีนึงเออให้มันจะจ่านะตอนนี้ชุมชนนะมันแรงไม่ได้นะไป ก็โอเคครับตอนนี้เราได้อยู่แบบเออคลองนาหรือทุ่งนาเลสซิ่งของเรานั่นเองนะทุกคนนี่นะครับเราได้มาใส่ทำการใส่ท่อโบ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ ก็คือที่เราเบิ้ลให้ฟังเมื่อกี้นี้ก็ เออเป็นคร่าวๆนะก็กลัวแบบคนด่าแถวนั้นก็เลยแบบมานี่นะนี่ถามว่ามีคนไหมมันก็มีแหละทุกคนแต่ว่า เราจะเอาแค่ทีเดียวแล้วก็ไปนะก็เกรงใจเขาเหมือนกันนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเออสไตล์ทุกคนดูแต่ก่อนนี่ดูทรงรถ ทุกคนว่าใส่ท่อโบแล้วมันเป็นยังไง ก็ น่าจะจัดอยู่นะก็รอมีตังค์ก็เราทำงานมีตังค์นะเราจะจัดท่อโบให้ทุกคนดูนะทุกคนนะเอาแบบขอไล่ประมาณของทีนซิ่งนี่แหละทุกคนแล้วก็ น่าจะประมาณเออปิดเทอมช่วงเดือนเดือนที่อะไรวะ เดือนมีนาคมประมาณปลายเดือนมีนาสามเดือนน่าจะเก็บตังค์พอนะครับผมทุกคนนะเออแล้วเราจะ เบิ้ลให้ฟังนะทุกคนว่ามันเป็นแนวไหนนะทุกคนนะคลิปนี้ไม่รู้จะถึงห้านาทีหรือเปล่านะเดี๋ยวจะตัด intro ให้มันถึงห้านาทีให้ฟังนะทุกคนนะ <laughs> โอเค ดู ฟังเสียงเดินเบา แต่ตอนนี้ลูกหลวมนะทุกคนนะก็เลยแบบดูควันแตกๆหน่อย โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนนะแล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็น่าจะรีบไปเพราะว่าน่าจะกลัวพ่อจ่าจับคือกันนะทุกคนนะก็ โอเค สำหรับคลิปนี้นะก็ไว้แค่นี้แหละอยากให้เราทำคลิปอะไรให้ทุกคนดูก็นั่นได้นะเดี๋ยวเราจะทำการปั้นตัวนี้ใหม่นะแต่ละจะไม่เอา แอล อี ดี หรอกเพราะว่า น่าจะ แอล อี ดี ผมแบบว่ายังเชื่อใจตัวแบบร้อยสิบตัวเก่าดูนะทุกคนนะว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าสีนี้ก็ไม่ค่อยมีแบบเออใครทำตามนะทุกคนใน YouTube นะ น่าจะใช่อะเพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะทุกคน สีนี้นะส่วนมากเขาจะทำเดิมกัน สีผมกับทินซิ่งนี่แหละก็ นี่นะเราจะไม่ปั้น แอล อี ดี นะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะซื้อโครงเข็นมาปั้นใหม่อีกทีนะถ้าเรามีตังค์นะทุกคนนะ แอล อี ดี นะพูดถึงเรื่อง แอล อี ดี ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ ทำการเอ่อถอดคืนเจ้าของเขาแล้ว ก็ ไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยไป let's go.